สวัสดีค่ะ MP Channel ค่ะ สวนเราก็กำลัง เริ่มมีสีมีสันแล้วนะคะ อันนี้ปลูก ได้3-4 วันแล้วนะคะ โอ้ ดอกไม้ออกแล้ว คือตรงนี้มนจะทำ ซุ้มให้ดอกไม้มันขึ้น มาอยู่ได้เดือนเดียวก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ เริ่ม จัดสวนทำบ้าน ไม่อยากกลับอังกฤษเลย ตรงนี้มันจะทำเป็นที่นั่งเล่นนะคะ หลังบ้าน ตอนบ่ายๆนี่อากาศดีมากเลย วันนี้ทีมช่างก็จะมาทำ สั่งไวเมดมาแล้วก็จะลงพื้นปูพื้น ซีเมนต์ แต่ยังไม่ลงกระเบื้องนะคะ ตอนนี้กำลัง จัด ขุดเสารอบๆ ขุดดินแล้วก็จะใส่ไวเมดแล้วก็จะลง ต่อเขาเรียกอะไรอะ ให้มันยึดแต่ละเสาอะ บรรยากาศก็ดีค่ะนกเสียงนกเสียงกา อันนี้ลงพื้นเสร็จก็จะทำแท้งน้ำ แต่เวลาเราก็มีแค่นิดเดียว เหลืออีก1 อาทิตย์ก็จะได้กลับละ ไม่อยากกลับเลย อันนี้จะเป็นที่ ปลูกสารนะคะ สวยมากเลย ฝั่งนี้ข้างซ้ายมือมันก็จะลง ทำ พืชผักสวนครัว ไว้เวลาอันนี้ชะอมลงแล้วนะคะชะอม เพิ่งลงชะอม เมื่อวานนี้เอง กลับมาปีหน้าคงจะได้กิน อันนี้กอไผ่ แล้วก็ลง ต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็ ลงมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมนี่จะลงประมาณ7 ต้น8 ต้น เนี่ยค่ะ เขาบอกว่า3 ปีก็จะได้กินลูกละ 3-4 ปี เนี่ยลงเอาไว้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ แล้วก็ต้นไม้ต้นประดู่นะคะ ต้นประดู่สองต้นใหญ่ๆ มีต้นมะม่วง อันนี้หลังบ้านนะคะ มันก็เริ่ม เผาเศษไม้เศษใบไม้ ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย แค่มาแค่ได้เดือนยังไม่ถึงเดือน มันก็ได้ทำได้แค่นี้แหละ ภายในก็ตกแต่งเสร็จแล้วก็มีม่านมีเตียงมีแอร์ทุกห้องเลย ก็ค่อยๆทำไปนะคะ อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอม เนี่ย ลงมะพร้าวน้ำหอมทั้งสองข้างเลย ส่วนที่มีต้นกล้วยนี่เป็นที่พื้นที่ของน้องสาวนะคะ ของมนก็ตรงไปหน้าบ้าน ตรงเสาแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย เนี่ยมะพร้าวน้ำหอม ก็จะมีกอไผ่ แล้วก็มี กระถิน หัวกระถิน คิดถึงอังกฤษมากเลย เวลาเราอยากกินเนี่ยเห็นไหม พอมาถึงแล้วแล้วก็โอ้โห แกะกระถินแล้วก็ไปใส่ส้มตำเนี่ยอร่อยอร่อยเลย เนี่ย กระถินแก่ๆเยอะเลย มนบอกเขาไม่ต้องเอาลงเอาไว้เก็บกิน มันก็จะตัดแล้วก็ตอน กิ่งมันให้มันเป็นพุ่มๆ โอ้ต้นมันล้มเนี่ย ต้นมันล้ม นี่ต้นมะม่วงกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสาม ข้างล่าง สวนก็มีต้นมะม่วงอีก มีประดู่สองต้นใหญ่ๆเลยนะคะ มันว่าจะเอาเชือกขึ้นไปแล้วทำสวิง แล้วก็นั่งไกว ไอ้ต้น ปิ้นฟ้า แต่มันพี่สาวบอกว่ามันไม่มีลูก มีแต่ดอก ปิ้นฟ้า จะได้ตัดลง ให้มันขึ้นใหม่ เนี่ยลิ้นฟ้า สูงมากเลย นี่ก็กอไผ่ แต่เสียอย่างเดียวข้างหลังสุดเนี่ยจะเป็นคอกหมูของข้างบ้าน เนี่ยคอกหมู กินโชยอยู่นิดนึง อันนี้ก็ไผ่สีทองเป็นไม้ประดับ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย โอ้หลานเขยกำลังมาขนเอาไม้อะค่ะ ขนไม้ ติ๊กต๊อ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 กมาละ ต้นไม้ใหญ่มากสวยมาก ไม้ประดู่ ติดที่ดินหลังบ้านก็จะเป็นสวนยางของข้างบ้าน ตอนนี้มนจะเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะทำกำแพงรอบรั้วรอบขอบชิด เนื้อที่ก็หนึ่งไร่1 ไร่1 งาน12 ตารางวา ก็ พอดี เหมาะเจาะ ไม่มากเกินไปแล้วก็พอดูแลได้ เนี่ยหลังบ้าน สุดเขตตรงนี้แหละหลังบ้าน นี่ตรงที่ถมดินเนี่ย โอเคนะคะ MP Channel ก็ขอ up date มาคราวนี้มันก็ทำงานอย่างเดียวไม่ได้ไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ MP Channel เลยนะคะสวัสดีค่ะ